สวัสดีค่ะ ห้องเรียนครูอาร์มวันนี้ เราจะมาอ่านภาษาพาทีจากชั้นป.4 ในบทที่ 5 ชื่อเรื่องว่าชีวิตที่ถูกเมินกันค่ะ เย็นวันหนึ่ง เย็นวันหนึ่ง หลังเวลาโรงเรียนเลิกแล้ว มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูอะไรอยู่ที่ริมรั้วสวนเกษตรของโรงเรียน ลุงบุญซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนร้องบอกเด็กๆว่า ยืนดูอยู่ห่างๆนะ อย่าเข้าไปใกล้มัน งูมันทำอะไรตุ๊กแก มันเล่นหยอกล้อกันหรือครับ หรือต่อสู้กันครับลุง ก้องถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพราะเห็นงูรัดตัวตุ๊กแกเอาไว้ มันไม่ได้เล่นหยอกล้อกันหรอก มันต่อสู้กันจริงๆ นี่ก็ต่อสู้กันมานานเกือบชั่วโมงแล้วนะ ลุงบุญบอก ลุงครับดูสิ งูมันรัดตุ๊กแกเสียแน่นเชียว เห็นไหมครับ ตุ๊กแกมันเอาขาหน้าสองขามันปิดปากเอาไว้ทำไมล่ะครับ ก้องถาม ก็เจ้างูตัวเนี้ยมันจะล้วงเข้าไปในคอของตุ๊กแกน่ะสิ ตุ๊กแกมันไม่ยอม มันจึงเอาขาหน้าปิดปากไว้ ไม่ให้ปากของมันอ้าไงล่ะ ลุงบุญตอบ พอใจสงสัยบ้างจึงถามลุงว่า ทำไมล่ะคะ แปลกจัง หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลุงบุญจึงเล่าให้เด็กๆฟังว่า แต่ก่อนลุงเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาเล่าให้เด็กๆฟังว่า งูเขียวมันชอบมากินตับตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวไหนที่มีอายุมากแล้วมันจะร้องเรียกให้งูมากินตับว่า ตับแก่ ตับแก่ หรือตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่ ลุงเคยสงสัยมานานแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ พอลุงโตขึ้นจึงได้รู้ว่า ความจริงแล้วงูไม่ได้กินตับตุ๊กแกหรอก ที่ตุ๊กแกร้องแล้วอ้าปากให้งูมาล้วงคอนั้น ก็เพราะว่ามันกินแมลงเข้าไปมากจนท้องอืด อาหารไม่ย่อย จึงร้องออกมาเหมือนส่งสัญญาณให้งูมาช่วยล้วงเอาแมลงในกระเพาะของมัน แล้วมันจะรู้สึกสบาย หายท้องอืด เห็นไหมว่าสัตว์ในโลกนี้เขาสร้างมาให้คู่กัน แล้วมันก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จริงด้วย ก้องเสริมขึ้น ผมเคยเห็นนกเอี้ยง มันเกาะอยู่บนหลังควาย พ่อบอกว่ามันช่วยกินแมลงบนหลังควาย ทำให้ควายหายรำคาญ คงเป็นเพื่อนแบบเดียวกันนี้นะครับ ทำไมตุ๊กแกตัวนี้ไม่ยอมให้งูเขียวล้วงคอมันล่ะคะ ใบหม่อนสงสัย ก็ตุ๊กแกตัวนี้คงยังไม่ได้กินอะไร แมลงยังไม่ล้นกระเพาะ มันจึงไม่ยอมให้งูเขียวมาล้วงคอไงล่ะ ลุงบุญตอบข้อสงสัยของเด็กๆและเล่าต่อไปว่า นี่มันต่อสู้กันนานจนต่างฝ่ายต่างอ่อนเพลียแล้วนะ ลุงเห็นจะต้องไปหาไม้ยาวๆมาไล่งูให้เลื้อยไปเสีย ตุ๊กแกจะได้หนีไปได้ ลุงบุญพูดจบ ก็ไปเอาไม้มาเขี่ยงูจนมันเลื้อยหนีไป ส่วนตุ๊กแกก็แน่นิ่ง หายใจระรวย แล้วค่อยๆหนีไปเช่นกัน ฉันเกลียดตุ๊กแก ทำไมงูไม่กัดมันให้ตายเสียนะ ฟ้าครามพูดด้วยสีหน้าขึงขัง หน้าตาน่าเกลียด น่ากลัว ตัวเลลาย แถมชอบร้องเสียงดัง พอใจพูดเสริมด้วยความกลัว ลุงบุญบอกเด็กๆว่า แม้ตุ๊กแกมีรูปร่างหน้าตาไม่น่าเอ็นดู แต่ก็ช่วยทำประโยชน์ให้เรา มันช่วยจับแมลงที่เป็นศัตรูพืช เราไม่ต้องไปหายาฆ่าแมลงมาฉีด ฉันก็เกลียดทั้งจิ้งจกและตุ๊กแก เห็นที่ไรต้องร้องกรี๊ดให้คนมาช่วย ถึงจิ้งจกจะตัวเล็กกว่าก็จริง ดูเนื้อมันนิ่มๆยังไงชอบกล ใบหม่อนพูดอย่างเอาจริงเอาจัง ลุงบุญเล่าให้เด็กๆฟังว่า ลุงเคยฟังนิทานเรื่องหนึ่งเล่าว่า ทำไมจิ้งจกจึงร้องทักจุ๊จุ๊ ก็เพราะจิ้งจกอยากจะตอบแทนบุญคุณเจ้าของบ้านที่ให้มันอยู่อาศัย เมื่อรู้ว่าเขาจะทำผิดคิดชั่ว จึงต้องร้องทักเตือนสติ หากเป็นเรื่องที่จะเกิดอันตรายแก่เจ้าของบ้าน เช่น ถ้าเขาจะเดินทางไปประสบอันตรายที่ร้ายแรง จิ้งจกก็จะยอมสละชีวิต กระโดดลงจากเพดาน ตกลงไปตายขวางหน้าเขาไว้ก่อนออกจากบ้าน ดีจังเลยลุงบุญมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้พวกเราฟัง ขอบคุณมากนะครับ ฟ้าครามยิ้มอย่างเบิกบาน ทีนี้ผมจะไม่เกลียดจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว ใบหม่อนเสริมว่าฉันก็เหมือนกันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ จะไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว มองในแง่ดีมันก็ไม่น่ากลัวนะ เอ้า ใครเกลียดกลัวสัตว์อื่นๆอีกไหม ลุงบุญถาม หนูไม่ชอบกิ้งกือค่ะลุง มันมีขาเยอะแยะ เวลาเดินมาน่ากลัวออก แตงอ่อนขอพูดบ้าง หนูก็ไม่ชอบไส้เดือน มันน่าขยะแขยงค่ะ พอใจพูดเสริม ลุงบุญจึงให้เด็กๆช่วยกันคิดว่า กิ้งกือ ไส้เดือน มีคุณค่าหรือมีโทษต่อเรา เราควรเกลียดกลัวหรือไม่ และความเชื่อเรื่องจิ้งจกทักก่อนออกจากบ้านเป็นจริงหรือไม่อย่างไร วันนี้เย็นมากแล้ว กลับบ้านได้แล้ว วันหลังมาคุยกันใหม่ วันหลังมาคุยกับลุงกันใหม่นะ ลุงบุญพูดกำชับ เย็นวันรุ่งขึ้นเด็กๆมาคอยลุงบุญแต่ก็ไม่พบทุกคนเสียใจ ทุกคนใจเสีย กลัวจะอดฟังเรื่องสนุกๆจากลุงบุญอีก โน่นไงลุงบุญมาแล้วชโยลุงมาแล้ว ดีใจดีใจดีใจจังเลย เสียงเด็กร้องบอกกันเซ็งแซ่จนกระทั่งลุงบุญเดินมาหาพวกเด็กๆ ลุงมาช้าไปหน่อยนะ เพราะต้องไปห้ามแม่ค้าคนหนึ่งกำลังเอาไม้มาไล่ตีหมา ไม่ให้มันมากินเศษอาหารแถมด่าหมาหยาบๆคายๆอีก ลุงบุญบอกเด็กๆ เฮ้อ เกิดมาเป็นหมานี่น่าสงสารนะ มีแต่คนดูถูก บางคนชอบเอาคำว่าหมามาต่อเติมเป็นคำที่หยาบคายไม่สุภาพเลย ลุงบุญพูดและมองหน้าเด็กๆซึ่งมีสีหน้าสงสารสุนัขตัวนั้น แล้ววันนี้ลุงบุญจะมีเรื่องหมามาเล่าให้เราฟังไหมคะ ใบหม่อนถาม นั่นแน่ติดใจแล้วสินะ ลุงหยอกล้อเด็กๆ พวกเราได้ความรู้จากลุงแถมสนุกอีกด้วยครับ ก้องบอก พูดชมกันอย่างนี้มีหรือที่ลุงจะไม่เล่า ลุงบุญพูดยิ้มยิ้มแล้วเล่าว่า บางคนมักดูถูกหมากับควาย โดยเฉพาะควายเห็นว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ฉลาด ลุงบุญเป็นชาวอุดรธานี ที่บ้านลุงบุญมีสุนัขตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าแก่น มันเป็นเพื่อนรักกับเจ้าทุย เวลาเจ้าทุยออกไปทำนา เจ้าแก่นจะกระโดดขี่หลังเจ้าทุยไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ยอมลงจากหลังเจ้าทุยเลย แม้แต่ขณะที่เจ้าทุยกำลังไถนาอยู่ก็ตาม มันจะกระโดดลงจากหลังเจ้าทุยก็ต่อเมื่อเจ้าของต้อนกลับเข้าคอก เจ้าทุยไม่รู้สึกรำคาญเลยที่มีเจ้าแก่นอยู่บนหลังของมันตลอดเวลา ทั้งคู่เป็นสัตว์ที่ฉลาดและน่ารักลบคำสบประมาทได้ หนูเคยดูรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งค่ะ มีคุณลุงบางคนหนึ่งเขาสอนหมาของเขาให้ไปคาบของตามคำสั่ง มันคาบได้ถูกต้องหมดเลยค่ะ แถมดูนาฬิกาแล้วบอกเวลาได้ด้วย ใบหม่อนเล่า จริงหรือ หมาที่ไหนดูนาฬิกาเป็นจะโม้มากไปแล้ว ฟ้าครามสงสัย ก้องเสริมว่าจริงๆ ผมก็ได้ดูรายการนี้เหมือนกัน เห็นไหมหนูมีก้องเป็นพยานด้วยอีกคนแล้วค่ะ ใบหม่อนรีบบอก ลุงเชื่อหมาบางตัวก็ฉลาดมาก สามารถสอนได้ เคยเห็นสุนัขตำรวจไหม เขายังสอนให้ดมกลิ่น จับโจรผู้ร้ายได้เลย ลุงบุญเสริม จริงด้วยสุนัขบางตัวเขาสอนให้แสดงละครได้ น้ำค้างบอก เอ๊ะ เดี๋ยวพูดคำว่าหมา เดี๋ยวพูดคำว่าสุนัข จะใช้คำไหนกันแน่ ฟ้าครามถาม ลุงบุญอธิบายว่าคำว่าหมากับสุนัขเป็นคำที่มีความหมายเดียวกัน คำว่าสุนัขเป็นคำสุภาพ ส่วนคำว่าหมาเป็นคำธรรมดาที่คนส่วนใหญ่พูดกัน ฟ้าครามยังสงสัยว่าสุนัขดูนาฬิกาได้อย่างไร ก้องและใบหม่อนจึงช่วยกันเขียนตัวเลขลงในกระดาษ แล้วแสดงเป็นสุนัขฉลาดตัวนั้น เมื่อแหงนหน้าไปดูนาฬิกาบอกเวลาเท่าไร ก็ไปหยิบตัวเลขนั้นๆมาวางให้ดู เพื่อนๆจึงร้องอ๋อ เข้าใจแล้ว เย็นวันนั้นลุงบุญทำให้เด็กๆมีคำถามเกิดขึ้นในใจกันทุกคน เช่น สัตว์ที่ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เลยมีบ้างไหม และเราจะรังแกสัตว์เหล่านั้นได้หรือไม่ มีสัตว์คู่ไหนอีกบ้างที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และถ้าคนและสัตว์ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โลกนี้จะเป็นอย่างไร บทอ่านเสริม ตัวเล็กนิดมีพิษเหลือใจ สัตว์มีพิษมีอยู่ทั่วไป เช่น แมงป่อง ตะขาบ มดแดง และมดคันไฟ พบอยู่บนดินในซอกหิน ซอกไม้ และโพรงไม้ ตัวต่อ แตน และผึ้ง พบอยู่ตามต้นไม้ คางคกและปลิง พบตามห้วย หนอง คลอง บึง ยุงและบึ่ง บินอยู่ในอากาศ สัตว์แต่ละชนิดมีอาวุธสำหรับต่อสู้ศัตรู อาวุธเหล่านี้อาจอยู่ตรงส่วนใดของสัตว์ก็ได้ เมื่อมันกัดหรือต่อยศัตรูได้แล้วก็จะฉีดน้ำพิษเข้าทางแผลทำให้เจ็บปวด บางชนิดอาจเป็นอันตรายถึงตายได้ แมงป่องมีเหล็กในอยู่ที่ปลายหาง ตะขาบมีเขี้ยวแหลมอยู่ที่หัว มดแดงและมดคันไฟมีเขี้ยวที่แข็งแรง ตัวต่อแตนและผึ้งมีเหล็กในอยู่ที่ก้น คางคกมีน้ำพิษอยู่ตามผิวหนังเป็นปุ่มปมทั้งตัว ปลิงมีปากสำหรับกัดและดูดเลือด ยุงและบึ่งมีปากแหลมเหมือนเข็ม เพื่อให้ปลอดภัยจากสัตว์เล็กๆที่มีพิษเหล่านี้เราควรปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่แหย่หรือล้วงลงไปในซอกหิน ซอกไม้และโพรงไม้ เพราะอาจมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่ 2. ไม่แหย่หรือทำร้ายรังของตัวต่อแตนและผึ้งเพราะมันห่วงรังมากอาจถูกรุมต่อยได้ 3. เมื่อมีฝนตกหนักน้ำท่วมต้องระวังแมงป่องหรือตะขาบ ซึ่งมักจะหนีน้ำขึ้นมาบนบ้าน 4. หากจำเป็นต้องจับสัตว์ที่มีพิษต้องไม่จับด้วยมือเปล่า 5. เมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดหรือต่อยต้องรักษาให้ทันท่วงที เพื่อเอาพิษออกจากร่างกาย มิฉะนั้นจะเจ็บปวดและเป็นอันตรายอาจถึงตายได้ สนุกไหมคะนักเรียน ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้ห้องเรียนครูอาร์ม สวัสดีค่ะ